สวัสดีวันอังคารกันด้วยนะครับ วันนี้ก็งานยังตรึมเหมือนเดิมนะครับ งานยังเยอะมากครับเนี่ยทางร้านเราจะทำการจัดส่งสินค้านะนี่ก็ เพื่อนผมที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะหน้าบูดอะไรไม่รู้งานเยอะครับหน้าเหนื่อยเราต้องเหนื่อยกันบ้างนะครับเนี่ย ส่งไปจังหวัดไหนก็เยอะมากครับกำลังจะขึ้นของครับ นะก็ก็กำลังแบบว่านี่ครับจะถอยรถขึ้นมาขึ้นของนะ งานนี้ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ยยังเยอะมาก บีพันอะไรหลายๆอย่างก็ปาไปแล้วครับวันนี้ งานเยอะมากครับเหนื่อยกับการทำงานมากนะครับเพราะว่างานเยอะเข้ามาช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นตู้เบสอะไรเนี่ยก็ดูแล้ว ผมไม่ได้โม้นะมีที่อยู่หมดเลยนะมีที่อยู่หมด มีที่อยู่หมดนะตัวนี้ก็กำลังจะขึ้นมานะครับตัวนี้กำลังจะ อ่าตัวนี้ กำลังจะ เซตเสียงขึ้นมาขายนะครับตัวนี้เป็นหก หกนิ้วสี่ดอกนะครับตัวนี้ที่กำลังจะ จะทำขึ้นมาใหม่นะครับเพราะกำลังทำเสียงคัดจูนเสียงมันอยู่นะครับเนี่ยงานเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายข้างหลังให้ดูครับงานยังเยอะทุกวันครับทางร้านเนี่ยงานเยอะทุกวัน แบบว่าไม่ได้โม้นะครับผมพูดความจริงให้ให้ฟังนะแต่พี่ๆน้องๆไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนขึ้นของเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการขึ้นของแล้วนะครับ งานเยอะมากเลยครับ นี่ครับเยอะผมขึ้นมาแล้วนะตัวนี้ก็จะเป็นตู้แขนไลอาเล่สิบห้านะครับขายดีเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ นี่ครับยกขึ้นมายกขึ้นมาเลยครับ นี่เลยครับตู้เบส หนึ่งแปดหนึ่งนะครับตัวนี้ พร้อมดอกนะครับโอ้สวยๆครับวันนี้ ยกหนักทั้งวันนะครับวันนี้ ตัวนี้เอาขึ้นเทิงมาเนี่ย เอามาเลยมาเลยมาเลย นี่ครับเบสก็ขึ้นมาแล้วครับงานก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลย ขึ้นทีหลายรุ่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็น เบส เค ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเบสสิบสองนิ้วนะครับตัวนี้นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นกลางนะครับ ตัวนี้มีเยอะมากตัวนี้ก็เป็นคอลัมน์นะครับคอลัมน์ห้านิ้วห้าห้าสองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เบส คิว เอส สิบสองนะครับตัวนี้ สวยๆเลยครับงานเยอะมากเลยครับขึ้นมาเลยครับเอาตัวไหนบ้างครับ จัดให้ครับ ขึ้นของก็ยิ้มด้วยนะครับโอ้โหอารมณ์ดีมากครับทำงานหนักๆก็ยังยิ้ม <laughs> ไม่รู้ว่าพี่เขายิ้มกันอะไรนะครับนะจะไปส่งของนะ อ่าตู้เปล่า ตู้เปล่าที่ไหนใส่ดอกเฮ้ยตู้เปล่าที่ไหน ตัวนี้ก็จะเป็น บี พันสิบแปดนะครับตัวนี้อือหืองานซ้างนะ เลยนะครับตัวนี้พร้อมดอกนะครับหนักมากนะตัวนี้พังเสียงเลยโอ้โหเสียงหนักมากครับ <laughs> ลงกับพื้นรถแทบสะเทือนครับตัวนี้ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยตัวนี้เอาขึ้นนี่บอสนะ มาเลยมาเลย นี่ก็ทำการขึ้นของเสร็จหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว บี พันสิบแปด นะครับ ตัวนี้ตัวตัว บี พันสิบแปด แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เป็นตู้มัว อ่า เอ็ม โอ สิบห้า นะครับ ตู้เบสนะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บี พันอีกเหมือนเดิมนะครับ งานนี้ยังเยอะมากเลย ตัวนี้ อ๋อ ขึ้นข้างบนใช่ไหมเออเออเออ โอ้โอ้โอ้ งานกระจุก <laughs> อาจจะแบบว่าภาพสะดุดบ้างนะครับ เมื่อตะกี้นี้ เพราะว่าขึ้นของนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนิ่มพวกอะไร ปลั๊กไฟตะแกรงเนี่ย ติดฟินตรงฟิลเตอร์นี่เราขายหมดนะครับ ขายสักกระเบือยันเรือรบครับ ขายหมดทุกอย่างครับ ลูกค้าซื้ออะไรผมขาย ขายอย่างเดียวนะครับ นี่ครับกำลังจะไปยกมานะครับ ตัวนี้ นี่ผมผมเป็นคนจัดของนะ ผมก็เลยไม่ได้ลงไปช่วยนะครับ เนี่ยของ ของก็จะเต็มรถแล้วนะ ไม่ได้โม้นะครับ ด้านในก็ดูเลยครับ ด้านในเห็นไหม เห็นกล่องไหม ด้านในก็เห็นไหม งานเยอะมากเลยครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้นี่นะ อ๋อเอาไว้ครับ มีมีที่อยู่หมดเลยนะครับ มีที่อยู่หมดเลยนะ นี่เลยเห็นไหม มีที่อยู่หมดนะ เนี่ยผมให้ดูหมดเลยครับ มีที่อยู่หมด ไม่ใช่แบบว่าขึ้นของมาลำมาลอยนะครับ มีที่อยู่หมดเลย ที่ผมพูดใช้ศัพท์แปลกๆนี่มันเป็นภาษาภาษาบ้านเกิดผมนะครับ มาลองกองกอยเนี่ย ศัพท์ภาษาบ้านผมนะครับ ถ้าใครฟังไม่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นเถ้าแก่ผมนะครับ มาคุมขึ้น งานนะครับ นี่เลยงานเราขึ้นหมดโรงงานโล่งเลยครับ พื้นที่ไม้ที่ผมไปเอามาเมื่อคลิปก่อนๆก็นี่เลยครับ ปูหมดแล้วครับ ปูพื้นหมดเลย เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างนะครับ โอ้ย เนี่ยครับ งานนี้เยอะจริงนะ เยอะจริงๆครับ โอ้ยมืด มืดมาก เนี่ยครับ งานเยอะจริงๆ งานเยอะ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก งานเยอะจริง เห็นไหม มีชื่อหมดเลยนะเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงเนี่ยครับ เราบอกว่าเรามาเบิดแล้ว เราบอกว่ามาเบิดแล้ว นี่ก็ขึ้นของเสร็จกันแล้วนะครับ วันนี้ โอ้โห งานนี้ว่าเยอะนะครับ งานเยอะมาก งาน งานประกอบก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี พันสิบแปด อ่า ไม่เป็น บี พันสิบแปด แล้วก็ตู้เบส แล้วก็ตู้คอลัมน์ ตู้กลาง ประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เยอะอยู่นะครับ วันนี้ก็ทำงานกันมาทั้งวันนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเลยครับ ว่าจะส่งลูกค้าแต่ก็ เวลามันกระชั้นชิดแบบว่า นี่เลยครับ สองเจ้านี้ ตัว ตัว ตัวนี้ก็ขึ้น ขึ้นรถไปแล้วครับ ตัวเบส เค ดับเบิลยู หนึ่งสองหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เลย นี่ครับนะผมขึ้นไปจัดของแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ผมมาให้ดูแบบบรรยากาศการขึ้นของจากทางร้านเราเองนี่แหละครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบกันแล้วนะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ไปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ